มันก็สวยดีนะ
ทุกคนมองกล้อง มองไม่เห็นหรอก
นี่เรากำลังไปล่องแพ
เราแขนสั้น
ล่องแพที่เมืองคอง
ถ่ายจะได้เห็น
เลือดฝาดจังเลยค่ะที่หน้า ความรู้สึกเป็นไงคะวันนี้
อะไรนะ
จะไม่มีลูกคู่ถ่ายไป birthday หนึ่งสอง
บอกอะไรกับกล้องหน่อยค่ะ
อะไรนะ
ไม่นะคะ
ไม่ รู้สึกเหรอ
ใช่ความรู้สึก
เมา
โดนอะไรเข้าไป
โดนเจ้าที่แรง
โอ้โห
โอ้ต้องแย่งซีนเลย โอ้โดนไปสอบเป๊ะ โอ้โหหน้าแดงเลยหน้าแดงแรงไม่ออก
Let's go Let's go
ปฏิเสธก็ไม่ได้
เดี๋ยวไม่มีลูกคู่ไว้ถ่ายไว้อวยพร Happy Birthday
KW 80
อันนี้ต้องทำยังไงคะ
อันนี้เอาไว้ติดกับห่วงยางขี้เมาค่ะ
โอ้เนาะ
แล้วถ้าแบบ
ล่องแพนะคะ กวักซ้ายไปขวากวักขวาไปซ้ายนะคะ ถ้าติดหาดที่ไหนระวังหินติดหินนะคะ
โอ้
เอาลูกค้าเลือกห่วงเลยค่ะตัวเล็กหน่อยเขาบอก
พอเฮ่แล้วมันจุกมันดึงมันล้าง
หากับรองเท้า
นั่นง่าใส่รถเลย
ใส่ล้อรถเอาไว้สิไม่ต้องไป
อะไรที่ไม่อยากเอาไปฝากกับรถได้ค่ะ
ไปหมด
เฮ้ย โอเบลเราสองคนใช่ไหม แล้วอันเนี้ย
เดี๋ยวรอเชือกเขาแป๊บนึง
อ๋อ
อันนี้ของเฮจุน
เอาอันนี้
นี่มัดไปได้
ไอจุนนี่นะ
กูอันนู้น
เดี๋ยวรอเชือกเขาแป๊บนึง
อ๋อ
คนเกิดวันจันทร์
เอาไปล่างก็ได้ปะ
ไม่จริงจริงจริงอะมันนั่งสองคนได้นะ
เกิดวันจันทร์เหรอ
กูเกิดวันนี้เด้อ
ใครกลัวไม่ได้รักปล่อยลมยางเนี่ย
โอ้ยพี่จอน
เดี๋ยวเราไปกันนี้เราไป
ลงก่อน
ไปก่อนไปหน่อย
ยังไม่ไปไหนเลย
เดี๋ยวคว่ำ
โอ้ ไอ้เหี้ยความได้แต่เราอย่าหกเว้ย
อะไรเนาะเดี๋ยวกรอบไหม
อินฟลูเอนเซอร์
บอกใครอ่ะ
มานี่ปล่อยไหลเลยเดี๋ยวไปหาข้างหน้าเอาอยู่ จับไว้จับไว้ ถ่ายรูปถ่ายรูป
โอ้ยเหี้ย
ไปยังไงดี
เดี๋ยวไปติดตามเพจครับเดี๋ยวไปติดตามเพจ
ตามมาตาม
ไม่ต้องฝากแล้วไปแล้วอินฟลูเอนเซอร์
กูว่าทำเหมือนไอ้ตองอะดีสุด
โอ้นั่งสบาย
อันนี้ตื่นยัง
จ้า
ปล่อยมันไหลไปใช่ไหม ทำไมของพี่มันไหลช้ากว่าของเขาอ่ะ อ๋อ
ไม่ใช่ ปั่นให้มันถ่ายรูปอยู่ไม่ได้แกล้ง เรานี่เนาะ จะถามว่ารักเท่าไรผมไปเอามาเชลมาเปิดนะ เอามาเป๊กไหน เป๊กหน่อยเป๊กหน่อย
วันนี้ผมก็ เที่ยวลอยน้ำมาเรื่อยๆอ่ะ
โอ้ยวิ่งวิ่ง โถ่เอ้ยสิ่งนี้แหละโอ้ย
รอด้วยหยุดรอด้วยดิ มันจะหยุดยังไงวะ
แต่เราก็หากันจนเจอ
มันจับขา
อะไรนะ
จับขาไว้
เอาเหน็บเอวไปเหน็บเอวไป เดี๋ยวหายอีก
รู้ว่าจำไม่ได้ว่าขึ้นตรงไหน
แล้วก็ลงตรงไหน
เนี่ยลอยมาเรื่อยๆก็ถึงล่องแดน
โอ้นั่นยังลึกอะยืนได้ไหมเนี่ย
ตอนนี้ก็จะออก
มันลึกเลยใช่ไหม
ลึกแล้วเหรอโอเคไอ้นนท์ไอ้นนท์เข้าปากกล้วยเว้ยเอ้ยปากข้าวโพด
มาที่ดิ พี่เนี่ย อยู่เบียร์เขาหาเบียร์ก่อน ก็ถามว่ารัก เท่าไรก็พอ
ไปไหนอ่ะไปไหน
ขาอย่างไรไม่ถึงเว้ยไม่ถึงเว้ย
เฮ้ย exclusive โอ้ โอ้ยเจอช้างว่ะ ตายแล้ว
ว้าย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 
แล้วแต่จะเป็นไปอ่ะ โอ้ยโอ้ย
โอ้ยอุ้ยอุ้ยต้องอย่างนี้ ต้องอย่างนี้
เออ เล่นมาต้องอย่างนี้
ต้องอย่างนี้
ว้ายแล้วผู้ชายฉันไปคนเดียวเลย
ประสบภัยแล้วหนึ่งอุ้ยอย่างนี้ต้องอย่างนี้
เออไป
นะ นะทีเอาเท้าทีมา
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย แต่มันลึกไหม
ไม่รู้เลย
ตำรวจน้ำ
อันนี้
ไปช่วยมา ไปกู้ร่างมา
ไหนคะ ขอเสียงหน่อย
ยังเป็นคนอยู่ยังไม่เป็นร่าง
โอ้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 
แรงกว่าตัง
แรงปะทะ
อุ๊ยอันนั้นน่ะต้นอะไร
เรื่องงงไหม หรือใครไปตาม
น้องไปกับน้อง
น้องเบียร์บอกว่าน้องไปกับพี่เขาเดี๋ยวพี่ดูแลตัวเอง ให้ไปดูแลพี่เบลอ่ะคิดดูเด็ก ทำไมอ่ะ
ใครค้าง
ใครอ่ะ
อืม เฮ้ระเบิด
เนี่ยคนไม่มีคู่กับเราอยู่คนเดียวเนี่ย
ไม่ให้นำหน้า
อ๋อไม่คุยกับป้าเหรอ โอกาส
เดี๋ยวหยิบเบียร์ให้น้ำหมูก่อน
ป้าไปแล้ว กลับมาก่อนไปแล้วล่ะ
แล้วคนนั้นเขาก็
เป็นไงคะ
ฮะ
ขอ3 คำ
ง่วงนอน
<laughs> เป็นไงบ้างดีไหม
ดี ดีที่สุด
ดีที่สุดแล้ว
ดีเลิศ
ที่นี่ที่ไหน
ที่นี่ที่ไหน
<laughs> นี่
สงสารตัวเองก่อน
<laughs>
ไอเบลออกพม่าแล้ว
ตอนนี้เรากำลังอยู่กลาง แม่น้ำหรอ กลางลำธารห้วยหนองคลองบึง คือต้องลุ้นมากว่าเราจะเข้าข้างทางเมื่อไหร่นะคะ
พวกข้างล่างเนี่ยต้องมีคลอง
ก็คือ ถ้ากล้องหายไปก็แปลว่ากล้องจมน้ำนะคะทุกคน
เราก็จม
<laughs>
แพมันก็นั่งเฉยๆอะนั่งอยู่บนแพอะ
เอออันนี้ค่อย
ว้าว น้ำแรง คนตรงนู้นน้ำแรงมาก ไปกันค่ะ ว้าว เย้ เว้ย แรงจริงแรงจริง นิดหน่อยนิดหน่อย ติดแล้วค่ะ ติดแล้วค่ะ เป็นไงคะ ไม่รู้ จอดพัก เมื่อย จอดรอพี่ๆ สภาพวันนี้
ตรงไหนอะตรงนี้เหรอ
ไปอีก
อีกหน่อย
เยอะไหม ใกล้ถึงแล้วค่ะ นู้นละรอทีมนู้น ใกล้ถึงแล้วพี่
เดินไหม
เออขึ้นฝั่งบ่ ลูกพี่เราต้องให้กำลังใจนิดนึง
เห็นเลย
ครั้งเดียว
โอ้ยเอาเลยแพ้ดีกว่า
เออ พี่กองเป็นไงครับ <laughs> นู่นทีมนู้นมาแล้ว
ใช่ครับบอกใช่
มาแล้ว ขอเสียงหน่อยค่ะ
มันหมุนแม่มึงเลือกเสื้อตัวใหญ่ XXL
ไม่มันหมุน ไม่ก็เขานอนไงเขาเลือกนอนหงายไง
กินเท่ากันเมากว่าเพื่อน
ก็นอนสบาย
คิดถึงบ้านเลย
กระดกกระดก
ยัง